บริษัทประกันถูกปิดไปได้เงินคืนไหม ไม่ต้องกังวลนะครับ ไม่ว่าท่านจะซื้อประกันอะไรสำหรับใช้เพื่อการพาณิชย์และส่วนบุคคล เช่น เพราะถ้าบริษัทประกันวินาศภัยปิดตัวไป กองทุนประกันวินาศภัยจะเข้ามาดูแลเรื่องความคุ้มครองให้กับผู้ซื้อประกันภัยของบริษัทที่ปิดตัวภายในวันนั้นทันทีตามกฎหมายเลยแหละ แต่ถ้าท่านในฐานะผู้ซื้อประกันภัย หรือผู้เอาประกันภัยต้องรีบติดต่อกองทุนประกันวินาศภัย ภายในระยะเวลาที่กฎหมายกำหนดไว้คือ หกสิบ วัน โดยกองทุนประกันวินาศภัยจะประกาศแจ้งช่วงระยะเวลาให้ทราบครับ
แล้วเราจะได้เงินคืนอย่างไร
ปกติทั่วไป ถ้าซื้อประกันภัยแล้วไม่เกิดอุบัติเหตุอะไรเลย และกรมธรรม์ประกันภัยที่ทำไว้กับบริษัทที่ถูกปิดไปนั้น ยังไม่หมดระยะเวลาคุ้มครอง ผู้เอาประกันต้องยื่นเอกสารขอรับเงินคืนนะครับ
เราจะได้รับเงินคืนเท่ากับที่เราเคยซื้อประกันไว้ไหมคะ
สำหรับกรมธรรม์ประกันภัยที่เราซื้อไว้จะได้รับเงินคืนเฉลี่ยตามวันคุ้มครองที่ยังเหลืออยู่ โดยทางกองทุนประกันวินาศภัยจะเป็นผู้พิจารณาให้ตามเอกสารที่ยื่นเข้ามาครับ เห็นไหมล่ะครับ แม้บริษัทประกันถูกปิดไปแล้ว ทางผู้เอาประกันภัยก็ยังได้รับเงินที่ยังไม่เกิดความคุ้มครองคืน ดังนั้นถ้าท่านเป็นผู้เอาประกันภัยของบริษัทประกันที่ถูกปิดไปแล้ว และได้ยื่นขอชำระหนี้ต่อกองทุนประกันวินาศภัยไว้ อย่าลืมเข้าเว็บไซต์กองทุนเพื่อเช็คสิทธิรับเงินคืนนะครับ